กันที่เรื่องของคนเลี้ยงช้างกันหน่อย ตอนนี้คนเลี้ยงช้างหลายพื้นที่ทั่วประเทศกำลังเจอกับวิกฤตขาดแคลนอาหารช้างนะครับ ซึ่งก็เป็นผลที่สืบเนื่องมาจากโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยวครับ เพราะว่าแต่ละวันช้างหนึ่งเชือกจะต้องกินอาหารร้อยละสิบของน้ำหนักตัว ถ้าคำนวณคร่าวๆนะครับ โดยประมาณช้างเชือกหนึ่งกินอาหาร สองร้อยถึงสี่ร้อย กิโลกรัม กลุ่มผู้เลี้ยงช้างในจังหวัดเชียงใหม่เขาเลยพยายามที่จะหันมาพึ่งตนเอง โดยใช้พื้นที่ที่ดินที่มีอยู่ครับ ปลูกเป็นพืชอาหารช้างช่วยต่อชีวิตของช้างเหล่านี้ครับ
ชาวชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ปยอ และดาละอั้ง ตลอดจนควานช้างที่อาศัยอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านช้างปางช้างแม่สา ตำบลแม่แรม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ช่วยกันปลูกข้าวเหนียวพันธุ์สันปะตอง ในนาพื้นที่ สิบเจ็ด ไร่ เพื่อเตรียมไว้ใช้เป็นอาหารเสริมให้กับช้าง และไว้กินกัน หลังจากที่ผ่านมาปางช้างแห่งนี้ ประสบปัญหาจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่มีนักท่องเที่ยวและไม่มีรายได้ ทำให้ทั้งคนและช้างขาดแคลนอาหาร ทางปางช้างจึงจัดกิจกรรมดำนาปลูกข้าวขึ้น โดยใช้ต้นกล้าข้าวเหนียวพันธุ์สันปะตองในการปลูก เพื่อเตรียมไว้เป็นอาหารเสริมให้ช้างโดยเฉพาะช้างชราที่ไม่สามารถเคี้ยวหญ้าหรืออ้อยได้ และเป็นอาหารคนเลี้ยงช้าง ตลอดจนผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ปางช้างในอีก สี่ เดือนข้างหน้า โดยคาดการณ์ว่าจะได้ผลผลิตข้าวเปลือกกว่า หนึ่งร้อย กระสอบ นอกจากนั้นยังใช้พื้นที่ว่างบริเวณที่พัก ปลูกพืชผักไว้ประกอบอาหารกินกันเองด้วย
ปลูกก็ให้ทั้งช้างให้ทั้งควานครับ ไม่ใช่มีเฉพาะข้าวนะครับ ก็จะมีพืชผักสวนครัวอะไรหลาย ๆ อย่างครับผม ครับ
คือต้องพึ่งพาตัวเองนะ
ครับผม ตอนนี้ต้องทำทุกวิถีทางครับ เพื่อให้อยู่รอดพึ่งพาตัวเอง
ผู้บริหารปางช้างแม่สาระบุว่า เนื่องจากวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่มีนักท่องเที่ยว ทำให้ไม่มีรายได้ แต่ทั้งช้างที่มีอยู่ เจ็ดสิบเอ็ด เชือก และคนอีกเกือบ สองร้อย คน ต้องกินกันทุกวัน นับตั้งแต่เริ่มเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ได้ใช้เงินในการบริหารจัดการปางช้างไปแล้ว หกสิบ ล้านบาท ดังนั้นจึงต้องหันมาพึ่งพาตนเอง เพื่อลดค่าใช้จ่ายและความอยู่รอด โดยปีที่ผ่านมา ปางช้างแม่สาได้ทำการปลูกข้าวมาแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งสามารถลดค่าใช้จ่ายค่าอาหารเสริมช้างได้กว่า สามแสน บาท
แล้วเราก็ได้ผลผลิตที่เป็นข้าวเหนียวนะคะ ก็คือได้ข้าวเปลือกมา จากข้าวเปลือกนะเราก็ไปสีเป็นข้าว แล้วก็มานึ่งให้ให้ช้างกินเนี่ยเราก็สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายไปได้ประมาณอย่างน้อยก็ประมาณเดือนถึงสองเดือนนะคะ
สัตวแพทย์ประจำปางช้างแม่สาระบุว่า ปกติช้างแต่ละเชือกจะกินอาหาร แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว โดยอาหารหลักก็จะเป็นจำพวกหญ้าและอ้อย แต่อาหารเสริมก็มีความสำคัญอย่างมากที่จะใช้บำรุงและเสริมพลังงานโดยเฉพาะช้างป่วยและช้างชรา
แต่ว่าอาหารเสริมเนี่ยค่อนข้างจะมีความสำคัญสำหรับช้างที่อาจจะกำลังเจ็บป่วยนะครับหรือว่าช้างที่กำลังแก่ชราพวกนี้ครับที่ต้องการอาหารเสริมอย่างพวกตัวของข้าวเหนียวก็เป็นอาหารที่มีพลังงานค่อนข้างสูงนะครับเราก็สามารถเสริม เอาเป็นสื่อกลางนะครับปั้นร่วมกับสมุนไพรนะครับอย่างเช่นตัวของงาดำอะไรครับก็เป็น สิ่งที่ช่วยบำรุงตัวของช้างชราด้วยแล้วก็ช่วยเสริมพลังงานให้กับตัวของช้างชราได้ดีเลยครับผม
สถานการณ์โควิดทำให้กลุ่มเลี้ยงช้างได้รับผลกระทบทั้งหมด ล่าสุด สมาคมสหพันธ์ช้างไทยเตรียมประสานภาคเอกชนและภาครัฐ ขอใช้พื้นที่ในการทำแปลงเพาะปลูกหญ้าไว้เป็นอาหารช้าง โดยกลุ่มผู้เลี้ยงช้างจากปางช้างต่างๆ สามารถตัดหญ้าที่ปลูกไว้นำไปเป็นอาหารช้างได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เนื่องจากที่ผ่านมาปางช้างแต่ละแห่งต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อหญ้าให้ช้างกิโลกรัมละ สามถึงห้า บาท
คุณผู้ชมครับจริงๆแล้วตอนนี้ควานช้างทั่วประเทศเองก็พยายามปรับตัวสู้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อวานนี้ผมมีโอกาสเล่นโซเชียลมีเดียนะครับช่วงค่ำๆก็เปิดไปเจอกลุ่มหนึ่งบนสื่อสังคมออนไลน์ชื่อว่าคนรักช้างและวิถีชีวิตช้างไทยนะครับพอเข้าไปดูในกลุ่มนี้สิ่งที่ปรากฏก็คือเหล่าควานช้างครับนำช้างมาแสดงสดผ่านทาง Facebook Live แล้วก็แปะเลขบัญชีเอาอาหารช้างมานะครับโชว์ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นกันใครที่ใจดีอยากจะร่วมบริจาคหรือว่าเห็นความน่ารักของช้างแล้วอยากจะบริจาคเนี่ยก็สามารถที่จะบริจาคกันได้พอไปดูข้อมูลครับพบว่าช้างส่วนใหญ่เคยอยู่ตามสถานที่แสดงโชว์ตามเมืองท่องเที่ยวแต่พอมีโควิด สิบเก้า ก็ต้องมีการย้ายกลับมาที่ต่างจังหวัดนะครับก็เลยใช้สื่อช่องทางออนไลน์แสดงความน่ารักของช้างแล้วก็ความแสนรู้เพื่อที่จะหารายได้เลี้ยงทั้งตัวช้างเองแล้วก็ควานช้างในช่วงเวลาที่ค่อนข้างยากลำบากแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมซึ่งก็ต้องบอกว่าเขาพยายามกันแบบเต็มที่คุณพรวดี